สวัสดีครับอ่ะคลิปสั้นอีกแล้วนะเพื่อนๆนะคลิปสั้นทีไรเจ็บปวดทุกทีหรือเปล่านะมาครับเพื่อนๆนะ มาขุดเหมืองกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะขุดเหมืองกันนะผมมีโอกาสขุดเท่าไหร่เนี่ย อืมจากคำนวณแล้วน่าจะได้หนึ่งร้อยครั้งหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าร้อยครั้งหนึ่งครั้งนะ อ่ะเขย่าเขย่าไหมเขย่าไหมอ่า มาแล้วเพื่อนนะคลิปสั้นๆแบบนี้ผมจะเจ็บปวดอีกหรือเปล่านะผมต้องการการ์ดนะไม่ก็เหรียญแพนด้านะผมขอแค่นี้เลยผมการ์ดผมขาดหนึ่งใบนะเพื่อนนะ
เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกเริ่มเลิฟเลิฟ
อ่ะมาห้าร้อยครั้งหนึ่งทีแล้วกันลุย จะได้ไหมนะ
ว้าว
เฮ้ย สองสี่สองโอ้โห
ส้นตีนไอ้สัตว์
เอามาทำไมอีกเนาะ ผมอยากได้สองสี่เจ็ดเพื่อนๆ อือหือสองสี่สองมาบ่อยเหลือเกินเอาไปแลกเอาไปอะไรไม่ได้ด้วย โอ้โห เจ็บปวดนะเพื่อนๆนะ โคตรเจ็บปวดเลย โอเคก็ ถามว่าคนถ้าคนไม่มีก็ดีใจอยู่แต่ผมมีแล้วโอเคนะก็น่าจะเอาไปทำอะไรประโยชน์อะไรได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคนะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะและเดี๋ยวการรีวิวอาวุธนี้เดี๋ยวผมจัดให้ต่อจากคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ